บ่าวไก่
เนี่ย
เจ้าไปแต่มื้อเช้านี่หาก็มานี่ติ
กำลังมาฮอดนี่แหล้วนี่ คิวก็ยาว คนก็หลาย กว่าสิได้ตรวจ
ป๊าด ไปโรงพยาบาลจั่งใด ไปแต่มื้อเช้านี่แหม จนว่ามืดว่าค่ำ
คนหลายคักจั่งวะ โรงพยาบาลก็ได้ หลายโพดหลายโพ คนไข้ยังมาหลายแท้บุ
หมอตรวจหยังให้แน่ล่ะ
โอ้ย ก็ตรวจข้างในนี่ล่ะ ตรวจไขมงไขมัน ว่ามีไขมันซั่นเด้ เออ บ่ให้กินข้าวเย็น หมอว่างดข้าวเย็น ลาวว่า
ก็ดีแล้วตั๊ว ก็อ้วนคักโพด ลงพุง อ้วนลงพุงจนว่า ฮู้จักควบคุมแน่
มันก็ดีอยู่ มันบ่ให้กินข้าวเย็นน่ะ เออ แต่ว่าอันนี้ยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว อดไว้
ก็คือบ่กินมา
ข้าวสุกแล้วบ่
สุกแล้ว สุกเมื่อกี้น่ะ กำลังฮ้อนๆ เลย
แกมากินได้ไหม
สิกินจั่งใด หมอว่าให้งดข้าวเย็น
ก็งดข้าวเย็นนั่นล่ะ อยู่โรงพยาบาลนั่นบ่กล้าซื้อกิน มันมีแต่ข้าวเย็น ข้อยสิฟ้าวมากินข้าวฮ้อนนี่นะ
อี บักห่าหัวล้านเอ้ย จั่งแม่นมึงปึกเนาะ ข้าวเย็นก็คืออาหารแลงนั่นแหม ข้าวแลงนั่นแหม บ่แม่นข้าวร้อน
ๆ เอ้า จักแล้ว ก็ได้ยินว่าหมอว่าข้าวเย็น ข้าวเย็นเนาะ ข้อยก็สิมากินข้าวฮ้อนอยู่บ้านนี่เท่านั้นแหล้ว
โอ้ย จั่งแม่นขี้โผมึงสิลดคักเนาะ จั่งแม่นมึงปึกเนาะ
เอ้า ก็ว่าข้าวเย็นเนาะ ข้อยสิมากินข้าวฮ้อนอยู่บ้านนี่ตั๊ว อดตั้งแต่มื้อเช้าละ หิวข้าวก็หิวข้าว
โอ้ย บักปึกไง